สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 28 เมษายน 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 14 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 24 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 35 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 7 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 25 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 12 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 16 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 70 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 12 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 8 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 35 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 65 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 30 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 20 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 26 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอ๋กิโลกรัมละ 50 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 90 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 50 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 60 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 80 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 50 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 80 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 50 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 40 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 55 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 30 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 80 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 50 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 30 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 140 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 30 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 30 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 50 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 20 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 80 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 120 บาท พริกขี้หนูยอดสนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 260 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 30 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 24 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 80 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 80 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 20 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 20 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 40 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 24 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 24 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 24 บาท ชะอมกำละ 18 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 30 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 10 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 10 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 24 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 40 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ 16 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 26 บาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ 50 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 55 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 15 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 20 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 4 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 26 บาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ 16 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 40 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 25 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 25 บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 24 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 10 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 100 บาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ 150 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 8 บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 100 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 12 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 40 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 115 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 24 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 70 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 100 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 130 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 2.2 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 4.2 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 6.6 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 160 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 130 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 40 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 50 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 70 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 35 บาท หน่อไม้ไผ่ลวกกิโลกรัมละ 20 บาท หน่อไม้ไผ่ดองกิโลกรัมละ 30 บาท ข้าวโพดหวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12-15 บาท ข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16-18 บาท เบือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 60-65 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 60 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 350 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 650 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 20 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 35 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 50 บาท จบการรายงานสรุปราคาผัก ครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ราคาของผักชีไทยนะครับ ย้อนหลังไป 1 ปีนะครับผม นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปี 67 นะครับราคาผักชีไทยนะครับ จะเริ่มปรับตัวขึ้นนะครับ ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคมนะครับต้นเดือน เมษายนนะครับก็จะปรับขึ้นนะครับ โดยเมื่อปีที่แล้วนะครับ สถิติสูงสุด เริ่มปรับขึ้นเมื่อเดือนเมษายนนี้ก็เกือบ200 บาทเลยทีเดียวนะครับประมาณ180 190 บาท นะครับ ต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดือน พฤษภาคมนะครับก็สูงสุดเลยทีเดียวนะครับ200 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ บางแห่งเนี่ยก็ น่าจะสูงถึง 250 ถึง 300 บาทต่อกิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ แล้ว พอเดือนมิถุนายนก็ค่อยๆปรับลด ลงไปนะครับ โดยเดือนมิถุนายนนี่ราคาสูงสุดก็จะ อยู่ที่ประมาณ 120-30 บาท นะครับต่อกิโลกรัม ไปเริ่มปรับขึ้นอีก ประมาณเดือน สิงหาคมนะครับ ก็ 150 ถึง 60 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ไปสูงสุดนะครับ ไปสูงสุดอยู่ที่เดือนกันยายนนะครับ220 ถึง 230 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ หลังจากนั้นก็จะค่อยๆปรับลง นะครับ ไปสู่ สภาวะปกตินะครับก็คือประมาณ 80 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ สรุปก็คือนะครับ ราคาผักชีไทย อาจจะเริ่มปรับขึ้นนะครับในเดือนเมษายนนะครับ แล้วก็ไปสูงสุด ที่เดือน พฤษภาคมนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับลดลง นะครับ แล้วก็จะไปปรับขึ้นอีกในเดือน สิงหาคมนะครับ ก็จะสูงถึง 200 กว่าบาทเลยนะครับต่อกิโลกรัม นะครับ นี่คือสถิติ เมื่อปีที่แล้วนะครับของผักชีไทยนะครับท่านใดสนใจก็ อยากจะปลูกหรือว่าปลูกอยู่แล้วก็ ลองบริหารจัดการดูนะครับว่า จะทำยังไงให้ มีผักชีไทยนะครับออก ในช่วงนี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ สภาวะ อากาศนะครับ ไม่ค่อยเอื้ออำนวยนะครับ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ วันหนึ่ง3ฤดูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีพวกเพลี้ยแมลงต่างๆนะครับระบาดมากเลยทีเดียวนะครับ ต้อง ดูแลกันเป็นอย่างดีนะครับ บางส่วนก็จะใช้สารเคมีเยอะนะครับ ก็จะทำให้ ต้นทุนนั้นสูงขึ้น นะครับ ก็ ดูแลกันดีๆนะครับผมนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ